เนี่ยรู้เปล่าว่าที่มูลนิธิปอเต็กตึงอ่ะเขาเปิดให้คนมาทำบุญขอพรหลวงปู่ไต้ฮงด้วยนะการงานเธอช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนี่ไหนจะสุขภาพของเธออีก เฮ้ยเธอถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ว่าไงเธอ นะ เราไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วยอะทำไงแล้วเธอได้เอามาด้วยไหม
อ่า เออเราก็ไม่ได้เอามาเหมือนกัน
ว้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้รอบหน้าเนาะ
ตายละ โอเคโอเคไป
เป็นไงบ้างไปทำบุญมาสบายใจขึ้นไหมเนี่ย
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยโล่ง
อืม
สบายใจ
ก็ดีแล้วนะ เฮ้ยเธอเป็นไรอ่ะ
รู้สึกเหมือนเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกยังไงไม่รู้อะ
หรอไหวไหม
ไม่รู้เหมือนกันเราน่าจะไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำให้ก่อนนะรอตรงนี้นะ
โอเค จ้ะจ้ะ
เฮ้ยเธอ เธอเป็นไรอ่ะ ไหวไหมเธอไหวไหมฟื้นสิ เธอเป็นไรอ่ะ เธอ ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยโทร1418ขอเครื่อง AED ให้ทีค่ะ ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะมีคนหมดสตินะคะช่วยโทร1418ขอเครื่อง AED ให้ทีค่ะช่วยด้วยค่ะโทร1418ให้ทีค่ะขอเครื่อง AED ด้วยนะคะช่วยด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
พอดีเขาเป็นลมหมดสติอะค่ะช่วยโทร1418ขอเครื่อง AED ให้ทีนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสายด่วนปอยตึง1418นะคะจิรพรรับสายค่ะไม่ทราบว่ามีเหตุอะไรให้เราช่วยเหลือคะ
ค่ะตอนนี้มีคนหมดสตินะคะไม่รู้สึกตัวเลยค่ะอยู่บริเวณริมฟุตบาทถนนเจ้าความลบนะคะก่อนถึงตอกมังกรนะคะมุ่งหน้าห้าแยกพลับพลาชัยค่ะอาการตอนนี้ไม่หายใจเลยค่ะ
ค่ะบริเวณมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะฝั่งสำนักงานใหญ่ค่ะจะมีเครื่อง AED นะคะที่ติดอยู่กับแผนกเคาน์เตอร์ทางการเงินค่ะสามารถนำมาใช้ได้ทันทีค่ะ
ค่ะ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 
ค่ะถ้ายังไงให้รอสักครู่ค่ะทางศูนย์สั่งการจะรีบประสานรถพยาบาลนะคะหรือทีมให้เข้าไปช่วยเหลือนะคะในเบื้องต้นค่ะ
รีบมาด่วนเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ให้ผู้ช่วยเหลือคุกเข่าข้างลำตัวผู้หมดสติด้านไหนก็ได้ วัดหาตำแหน่งบริเวณครึ่งล่างของกระดูกอก วางส้นมือที่ประสานกันในตำแหน่งที่ถูกต้องตั้งฉากกับพื้น กดหน้าอก 30 ครั้ง ช่วยหายใจ 2 ครั้ง 5 รอบ ในกรณีไม่กล้าช่วยหายใจ ให้กดหน้าอกเพียงอย่างเดียว 2 นาที
1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 27 28 29 30 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
มาแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
มีอะไรฉันช่วยอีกไหมคะ
เดี๋ยวเธอดูตามฉันนะ
กดหน้าอกให้ลึก 2-2.4 นิ้ว หรือ 5-6 เซนติเมตร ด้วยอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที กดหน้าอกแต่ละครั้งให้หน้าอกคืนตัวกลับอย่างเต็มที่ โดยมีการขัดจังหวะการกดหน้าอกให้น้อยที่สุด และหยุดกดหน้าอกทุกกรณีไม่เกิน 10 วินาที เมื่อเครื่อง AED มาถึงให้รีบใช้เครื่องทันที ถ้าหากเครื่องแนะนำให้ช็อก ก่อนกดปุ่มช็อก ควรตรวจสอบว่าบริเวณนั้นไม่มีคนสัมผัสผู้หมดสติ พร้อมพูดว่า 1 ฉันถอย 2 คุณถอย 3 ทุกคนถอย แล้วค่อยกดปุ่มช็อก และสลับคนกดหน้าอกทุกครั้งเมื่อครบ 2 นาที
ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออก ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออก แปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามรูป แนะนำให้ทำการช็อค เครื่องกำลังทำการชาร์จ ถอยห่างจากผู้ป่วย กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ
1ฉันถอย 2คุณถอย 3ทุกคนถอยนะคะ
ทำการกระตุ้นหัวใจครั้งที่ 1 สำเร็จสามารถสัมผัสตัวผู้ป่วยได้ กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อค เครื่องกำลังทำการชาร์จ ถอยห่างจากผู้ป่วย กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ
หนึ่งฉันถอยสองคุณถอยสามทุกคนถอยค่ะ
น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ เขาหายใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
โทษนะครับ ผมเป็นเจ้าที่กู้ชีพจากมูลนิธิปอยตึงนะครับ เด็กเซฟก้อยหน่อย
ขอบคุณมากนะคะ
จากการช่วยเหลือคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันในวันนี้ นอกจากจะได้ช่วยชีวิตของคนหนึ่งคนแล้ว ฉันยังได้รับความรู้ใหม่มาด้วย เผื่อวันหนึ่งข้างหน้า ฉันอาจจะต้องได้ใช้ความรู้ที่ได้รับในวันนี้ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกต่อไป